กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว deck บูจินกันครับ โดยบูจินนะครับผมจะเป็นหนึ่งใน deck ที่ถูกกลับมาใช้ใหม่นะครับผมเนื่องจากมีการ์ด Xyz เข้ามานะครับ แน่นอนครับผมบูจินเนี่ยจะเป็น deck ที่มีความสามารถนะครับผมก็คือใช้เอฟเฟกต์การ์ดจากในมือกับในสุสานเป็นหลักนะครับผมดังนั้นเนี่ยการ์ดของบูจินเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ทำงานในมือค่อนข้างเยอะนะครับผมอย่างเช่นอ่า เริ่มจากนกกระเรียนนะครับผมนกกระเรียนเนี่ยก็คือหาก monster นะครับผมเผ่านักรบสัตว์ป่าที่มีชื่อบูจินของเราทำการต่อสู้กับ monster ฝ่ายตรงข้ามนะครับเราสามารถทิ้งการ์ดในมีอ่าการ์ดใบนี้จากในมือลงสุสานจากนั้น monster ของเราจะพลังโจมตีเป็นสองเท่าของพลังโจมตีดั้งเดิมนะครับในช่วง damage step เลยนะก็เรียกว่าถ้าเกิดเราใช้กับบูจินที่มีพลังโจมตีสูงเนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็คือเตรียมตัวเจอตัวใหญ่ได้เลยนะครับนะถ้าเกิดสมมติตัวนี้ สองพันสี่ร้อย ใช่ไหมครับผมถ้าเราทิ้งการ์ดใบนี้พลังโจมตีดั้งเดิมของ สองพันสี่ร้อย ก็จะเป็น สี่พันแปดร้อย นะครับผมเรียกว่างานนี้คือสนุกแน่นอนนะครับและแน่นอนครับผมตัวนี้บูจินยามาโตะครับ ตอนจบ turn ของเรานะครับผมเราสามารถเอาการ์ดบูจิน monster จากใน deck ขึ้นมือเราและนำการ์ดในมือหนึ่งใบทิ้งลงสู่สุสานนะครับโดยเราสามารถควบคุมบูจินยามาโตะได้แค่ในสนามได้แค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับอ่าเป็นหนึ่งใน key card ที่เรียกว่าสำคัญมากเลยนะครับต่อมานะครับผมกิเลนครับบูจินกิเลนตัวนี้นะหากเราควบคุมนักรบสัตว์ป่านะครับผมเผ่านักรบสัตว์ป่าที่เป็นบูจิน monster เราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ในสุสานจากนั้นเลือกเป้าหมายการ์ดหนึ่งใบที่หงายหน้าของฝ่ายตรงข้ามทำลายทิ้งได้เลยนะครับอ่าอันนี้ทำลายได้ทั้งเวทมนต์และกับดักเลยนะขอแค่หงายหน้าก็โดนแล้วครับ เช่นเดียวกันครับผมในช่วง damage step นะครับผมหากเราควบคุมบูจินนะครับผมที่เป็น monster เผ่านักรบสัตว์ป่านะครับ อ่าและถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามทำการต่อสู้กับ monster เราปุ๊บเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ในสุสานครับจากนั้น monster ของเราจะมีพลังโจมตีนะครับผมอ่าเท่ากับพลังโจมตีของ monster ฝ่ายตรงข้ามที่มาต่อสู้กับการ์ดใบนี้นะครับแต่ความเสียหายที่ฝ่ายตรงข้ามจะได้รับจากการต่อสู้นี้จะลดเหลือแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะเราสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งนะครับพูดง่ายๆก็คือกิเลนดำเนี่ยเราชนะชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าเราจะเอาพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามครับมาเพิ่มให้กับเราเพียงแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามต้องรับความเสียหายแค่ครึ่งหนึ่งจากความเสียอ่าจากความเสียหายปกติที่จะได้รับนะครับนะพูดง่ายก็คือถ้าเกิดบูไอตีมาเรารีมูฟการ์ดใบนี้เราก็ได้พลังโจมตีของบูไอมาใช้เลยนะครับ อ่าถัดมานะครับผมหากมี monster บูจินในสุสานของเรานะครับผม อ่าหรือการ์ดที่หงายหน้าบูจินของเราครับในสนามถูกรีมูฟออกไปนะครับอ่านอกจากช่วย damage step เราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษจากบนมือได้ในสภาพหงายหน้าตั้งป้องกันในหนึ่ง turn ครับตอนช่วง end phase นะหากมีบูจินการ์ดของเราครับผมกลับขึ้นมาบนมือนะครับนะนอกจากการจั่วตามปกติแล้ว อ่าและเรามีการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งเพิ่มอีกหนึ่งใบนะและจากนั้นก็ทิ้งการ์ดหนึ่งใบเราสามารถควบคุมการ์ดใบนี้แค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งใบนี้เนี่ยจะเอามา combo กับยามาโตะนะครับ อ่าใบถัดมานะครับผมฟ็อกครับ ในช่วง damage อ่าในช่วงของ player ทุกคนนะครับผมหากเรารีมูฟการ์ดใบนี้ในสุสานและทิ้งการ์ดบูจิน monster ในมือหนึ่งใบลงสุสาน turn นั้นเราจะไม่ได้รับความเสียหายจาก damage อีกเลยนะ ไอ้คำว่าไม่ได้รับความเสียหายจาก damage นี่คือรวมทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น effect damage นะครับผมหรือ battle damage นะไม่ว่าจะทำยังไงก็ตาม turn นั้นเราก็ไม่ตายแน่นอนนะครับ เต่านะครับ ในช่วงของ player ทุกคนหากมี effect การ์ดนะครับผมเล็งเป้าหมายที่ monster บูจินของเราเมื่อไหร่ปุ๊บนอกจากช่วง damage step เราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ครับผมทำให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลได้ครับ และต่อมามาดูการ์ดเวทมนต์กับดักกันนะครับ หากฝ่ายตรงข้ามควบคุม monster นะครับผมและเราไม่ได้ควบคุม monster เราสามารถเลือกบูจินในสุสานหนึ่งใบและบูจินที่อยู่ในรีมูฟโซนหนึ่งใบนะครับผมอัญเชิญทั้งสองใบนั้นเข้ามาในสนามแบบพิเศษนะ turn นี้เราไม่สามารถอ่า อะไรวะไม่สามารถใช้เป็นวัตถุดิบนะครับผมนอกจากอัญเชิญเอซีนะนอกจากอัญเชิญ monster ประเภทเผ่าสัตว์ป่านักรบสัตว์ป่านะครับผมหรือเผ่าวิหกนะ ก็เรียกว่าเอาไว้อัญเชิญบูจินโดยเฉพาะเลยนะใบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดสำคัญนะครับผมเพราะว่าเราจะสามารถนำการ์ดบูจินในสุสานกับบูจินที่อยู่ในรีมูฟเนี่ยเอากลับมาใช้ใหม่นะครับ ใบถัดมาครับผมไลเกคิครับทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบจากนั้นเลือกเป้าหมายการ์ดในสนามหนึ่งใบทำลายการ์ดนั้นทิ้งซะนะครับ และก็มาอีกทีครับผม บูจินนะครับซูซานโอนะครับ ก็เลือก monster นะครับผมบูจินสองใบเลเวลสี่นะ monster นะครับผมจากนั้นเนี่ยเป็นในการใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Xyz การ์ดใบนี้สามารถโจมตีใส่ monster ทุกตัวฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็ เราสามารถนะครับผม นำทำ overlay ครับผมถอด overlay หนึ่งเม็ดนะจากนั้นทำการเลือกบูจินนะครับผมใน deck หนึ่งใบนะเอาขึ้นมือหรือนำลงสุสานเราสามารถควบคุมซูซานโอได้แค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับนะซึ่งโอเคความจริงมันมี เอส อาร์ อีกใบหนึ่งนะครับผมแต่ผมยังเปิดไม่ได้เลยนะครับผมแต่ถามว่าจำเป็นต้องใช้ไหม เอส อาร์ คำตอบคือไม่จำเป็นนะครับเราแค่ใช้การ์ดบูจินที่มีอยู่เนี่ยสำคัญจริงๆเนี่ยก็จะมีตัวของกระเดียนนะครับผมและก็ตัวของยาวาโตะสองใบเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญเลยนะ แต่ถามว่าไม่มีเล่นได้ไหมนะครับผมก็ก็เล่นได้นะหลักๆนะครับผมเพราะว่าไอ้กิเลนเนี่ยครับผมกิเลนดำเนี่ย ก็เป็นแค่การ์ด R นะก็ถือว่าโหดเช่นเดียวกัน โอเคครับหลักๆ combo ง่ายๆเลยนะครับผมก็คือเราก็จะใช้การ์ดที่สามารถต่อ combo ได้ก็จะมีฟ็อกนะครับผมเพราะว่าฟ็อกเนี่ยจะเป็นการนำการ์ดใบนี้รีมูฟและทิ้งการ์ดหนึ่งใบลงสุสานซึ่งมันทำให้หนึ่งใบเนี่ยมีอยู่ในรีมูฟโซนและหนึ่งใบอยู่ในสุสานซึ่งตามเงื่อนไขของการ์ดเวทมนต์ของบูจินใบนี้ทันทีนะดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้การ์ดเวทมนต์ใบนี้ใบเดียวเท่านั้นเพื่ออัญเชิญนะครับผมทำการอัญเชิญ monster เพื่อพอมา Xyz ได้เลยนะก็เรียกว่าใบเดียวเอาอยู่เลยครับผมและฟ็อกเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไพ่ตายนะครับผมเพราะว่าเราสามารถจะรีมูฟไปปุ๊บเนี่ยทำให้ turn นั้นเนี่ยยังไงเราก็ไม่ตายครับผมฝ่ายตรงข้ามจะปิดเกมยังไงก็ปิดเกมไม่ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยการที่ใช้บูจินฟ็อกใบนี้ใบเดียวก็คือจบเลยครับนะ turn นี้ยังไงเราก็ไม่ตายครับนะพลังป้องกันของบูจินฟ็อกก็สูงถึง สองพันหนึ่งร้อย จัดว่าค่อนข้างจะตีตายยากแน่ๆนะการที่เอา monster สีดาวธรรมดาเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมาตีการ์ดใบนี้ได้ง่ายๆนะ และพอ ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามไม่ตีตายขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถแค่ลง monster เพิ่มอีกหนึ่งใบก็สามารถทำการอัญเชิญ Xyz ได้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งใบที่ดีมากเลยนะ โอเคนะครับส่วนไลเกคิครับผมก็คือเอามาป้องกันนะครับผมการ์ดเนโควาเล่เพราะว่า deck เนี้ยมันเป็น deck เล่นในสุสานถ้าเกิดตราบใดที่เนโควาเล่ยังอยู่ในสนามพวกเราไม่รอดแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยต้องหาครับผมไลเกคินะครับผมมาป้องกันอ่าทำลายเนโควาเล่ทิ้งซะเราจะได้เล่นการ์ดต่อได้นะครับนะส่วนที่เหลือก็ใส่ใส่ไปงั้นๆนะครับผมเพราะเนื่องจากซูซานโอมันอยู่ในสนามได้แค่ใบเดียวเท่านั้นบางครั้งถ้าจะอัญเชิญ Xyz เราจะได้มีตัวอื่น Xyz ตามมาได้นะครับอ่า ส่วนกิเลนนะครับผมหรือจะเป็นกิเลนขาวหรือกิเลนดำนะครับผมก็แล้วแต่ใช้ตามสถานการณ์นะครับผมส่วนเต่าก็ประมาณนี้เช่นเดียวกันเอามาปิดนะครับผมเคาน์เตอร์ไม่ให้ตกเป็นเป้าหมายนะทำให้เราสามารถแก้เกมได้ดีนะครับ เอาละหลักๆนะครับผมก็ประมาณแค่นี้นะการ์ดแต่ละใบหาจากไหนนะครับผมเริ่มจากที่กิเลนนะครับเอ้ยนกกระเรียนนะครับนกกระเรียนนะครับผมก็จะอยู่ในชุดของ Black Storm นะครับผม Rising นะ ถัดมานะครับผมยามาโตะครับยามาโตะก็อยู่ในชุดของ Red Eye นะครับ กิเลนขาวครับ อยู่ในชุดของ Crusader นะ Battleground นะครับผมอ่า Silent Swordsman นะครับ เช่นเดียวกันครับผม Silent Swordsman เช่นเดียวกันนะครับ อ่าอันนี้อยู่ในชุดของ Red Eye Slash ครับ ถัดมา Fox ครับ อยู่ในชุดล่าสุดเลยเอาไม่ใช่อยู่ชุดของ Blackwing นะครับ แล้วก็เต่านะครับ เต่าก็อยู่ในสองชุดนะครับอยู่ในของ Shining Hope นะครับผมแล้วก็ Crusader Battleground นะครับ เวทมนต์ครับของบูจินนะครับก็อยู่ในชุดของ Shining Hope ครับ ไลเกคิครับ อยู่ในชุดของ Soul of Restoration นะครับ อ่าหลักๆนะครับผม deck ก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู replay นะครับผมแต่ถ้าเกิดหากใครชอบนะครับผมก็สามารถกดไลค์กดถูกใจกด subscribe นะครับผมสำหรับคลิปนี้ได้นะผมใช้เล่น skill นะครับผมเล่นคู่กับ Destiny Door นะครับผมทำให้ฉุกเฉินอะไรขึ้นมาเนี่ยเราสามารถจั่วการ์ดเทพเพื่อมาเปิดเกมต่อได้ทันทีนะครับโอเคงั้นไปดูคลิป replay นะครับผมและพบกันใหม่หากชอบก็กดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ผมขอใช้สิทธิ์ทูด้วยครับผมได้ด้วยครับผมได้ครับเดี๋ยวจัดให้เลยครับ เอาหนึ่งใบขึ้นมือ เขาเรียกว่าขู่ ศึกคนใช้สิทธิครับผมตามนั้นมีสิทธิ์ก็ใช้สิทธิ์ถึงจะคุ้ม กดผิดหลุดห้องเลยครับผมกดกดออกจากห้องใช่ไหม กากากาซามูไรครับ นี่ออฟฟิวชั่นครับ อ่ะฮะ เฮ้เฮ้ กันเดี๋ยวเนโคเวเล่มันโผล่มา ขอเชิญจั่วการ์ดครับ ซานุโอครับ ไหนเปรี้ยวแล้วเหรอเนออส อีกทีเด้ เปรี้ยวนะเหรอเนออส ได้ข่าวว่าเนออสเปรี้ยวครับ ขอเธอจั่วการ์ดครับ เอายังไงต่อดี ทิ้งครับ สโนโอขึ้นมือครับ ตีครับ ตีครับ ตูไม่มีแรง <laughs> ตูไม่มีรีเวล ตูมีแต่แรง <laughs> อย่ามาโตครับ เอาขึ้นมือนะครับผม แล้วทิ้งครับ อ่าเอาละครับ วันหลังๆ โอเค อือหือ สเธอจั่วการ์ดครับ อันนี้เอฟเฟกต์อะไรวะเนี่ย เธอพลังโจมตี Xyz Monster เท่ากับ หอ ตีครับ มาร์คเชนนะครับ ตีต่อครับ เอาเนออสก่อนนะครับหมันไส้ อีกทีครับ เรียบร้อยครับ อร่อยเลย <laughs> ใน Duel Links ลงได้ไหมครับผม ก็ได้นะครับผม ไม่คือปัญหาคือใช่ครับผมมันแพ้ Cosmic Cyclone นะแต่ว่า มันไม่ได้เตรียมมาสำหรับ deck นี้สิ <laughs> มา turn จั่วการ์ดขึ้นมานะครับ หนึ่งใบขึ้นมือ จั่วมาแล้วยังไงต่อครับ ลงการ์ดเพิ่มอีกใบหนึ่งด้วยนะครับ เอาเธอจั่วการ์ดขึ้นมาครับ เอ็กซีดครับ ตีครับ อีกทีครับ หมอบอะไรไว้เยอะแยะวะเนี่ย หมอบอะไรไว้เยอะแยะเลย อ่าได้ครับ เธอจั่วการ์ดขึ้นมานะครับ เสิร์ชยามาโตะขึ้นมือครับ ตีครับ อีกทีครับ วออฟดีนะครับผมก็แค่พันสอง ไม่พอ อ่ะฮะ จั่วการ์ดขึ้นมาครับ ตีก่อน อีกทีครับ อ่าใจเย็นนะครับผมไอเรื่องขอใช้สิทธิ์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอใจเย็นก่อน อีกทีครับ <laughs> ทิ้งเข้าไปทิ้งเข้าไป <laughs> ให้แค่นี้ไปก่อนครับยอมเสียร้อยหนึ่งครับ เอายังไงดีวะ ไปผ่านไปแล้วครับ <laughs> จั่วทิ้งนะครับ มีเปรี้ยวด้วย <laughs> อ่ะฮะ Damage step นายจะปั๊มแค่ไหนก็ตามฉันก็มากกว่านายเสมอจั่วการ์ดครับ ไปเลยโฮป <laughs> เรียบร้อย <laughs> ไปเลยความหวังของฉัน เรียบร้อย <laughs>